ครีมพัฟที่พิชาไปต่อคิวเป็นชั่วโมงที่โอซาก้าวันนี้มีขายที่ไทยแล้วว่ะทุกคน ดูคิวที่พิชาเคยต่อ ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าอยากจะให้มีขายที่ไทยแล้วตอนนี้ก็มีจริง ๆ ที่ปากซอยจุฬา 12 พิชาเพิ่งรู้ว่า Bakeawishpastry มีขายครีมพัฟโอซาก้าแล้วรสชาติเหมือนที่โอซาก้าเลย แล้วเหมือนญี่ปุ่นอีกอย่างคือเขาทำสดอบใหม่ๆ บีบครีมกันสดๆก่อนยื่นให้เราเลย วันนี้พิชามากับเพื่อนนะคะ ก็เลยจัดมาเลย 3 รสจุกๆ มัทฉะเกรดพิธีการวานิลาคัสตาร์ดแล้วก็รสใหม่รสชีส เปิดมาแล้วรูปร่างเหมือนต้นฉบับเป๊ะ กลมๆ แล้วก็ขนาดจะพอดีคำแบบนี้เลย ตัวเปลือกของครีมพัฟจะมีความกรอบสุดๆ สอดไส้ครีมนุ่มๆ รสวานิลาได้กลิ่นวานิลาชัดนะคะ ครีมหวานหอมนวลๆ มัทฉะสมเป็นเกรดพิธีการรสชาติเข้มข้น ส่วนรสชีส creamy แต่ไม่เลี่ยน ความรู้สึกเหมือนกำลังทานชีสเค้กญี่ปุ่นเนื้อนุ่มเบาๆ
รสชีสอร่อยมาก
อร่อยทุกรสนะคะ แต่ส่วนตัวพิชาชอบรสชีสที่สุดค่ะ และขนมสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นความสดใหม่นะคะ พิชาแนะนำว่าซื้อแล้วทานเลยจะอร่อยฟินที่สุดค่ะ